เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของความกลัวค่ะคลิปนี้
เนี่ย
ไหลให้น้ำตาล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของความกลัวค่ะ คลิปนี้จริงๆ เราได้เผาสามีเรามีความสุขมาก คนเรามันต้องมีความกลัวทุกคนแหละเนอะ อย่างของชมพู่เนี่ยก็มีเรื่องที่กลัวที่สุดในชีวิตตอนนี้เลยคืออะไรรู้ไหมคะ
โอ้กลัวอะไรฮะ
กลัวสามีไม่รัก
อืม
แต่ถ้าพูดถึงคุณบอยนะ หลายคนก็รู้แล้วแหละถ้าติดตามช่องเรานะ บอยก็จะมีเรื่องความกลัวไม่กี่อย่าง หนึ่งอย่างที่โดนแกล้งและทะเลาะกันมาแล้วก็คือกลัว
จิ้งจก
จิ้งจกปลอมก็ไม่ได้ จำได้ไปต่างประเทศเอาจิ้งจกไปแกล้งก็ ถ่ายรูปข้างหลังหน่อยยืนนิ่งๆนะขอถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสามสวยมากสวยมากสวยมาก เขามาเที่ยวด้วยน่ารักจะตาย
ว่าแล้วทำไมให้ยืนเฉย
เอามันต้องยืนถ่ายรูป วันนี้คือเอามาให้ตัวหนึ่งเนี่ยกลัวไหม
กลัวดิฮะ
ของปลอมก็กลัว จิ้งจกจิ้งจกรู้แล้วว่ากลัวแต่อีกหนึ่งอย่างที่กลัวเหมือนกันก็คือกลัว
กลัวเข็มฉีดยา
และที่ผ่านมาเนี่ยที่เวลาไปโรงพยาบาลเวลาไปอะไรเงี้ยเขาก็จะกลัวตลอดเลย
ก็โดนไปครั้งหนึ่งโดนหลอกให้ฉีดไข้หวัดใหญ่
ถ้ามีคุณพ่อเขาต้องฉีดยงฉีดยาอะไรบ้างคะ
จับมาฉีดเลย
เออจับฉีดอะไรได้บ้างแกล้ง
ไข้หวัดใหญ่
ไปบอกบอยดีกว่าว่าต้องมาฉีดเพราะว่าอยู่ใกล้คุณแม่ห้ามป่วยอยากแกล้งเขาฉีดยา
ฉีดเนาะ วันนี้สามีได้ฉีดยาแล้วเย้
ฉีดเลยก็ได้
เดี๋ยว วันนี้ได้ฉีดยาแน่
จ้ะ
โอ้ เป็นไรนะนิดเดียวนิดเดียว ดังนั้น ก็ครั้งหนึ่งก็ฉีดได้
อืม
ก็ไม่ได้กลัวมากแล้วก็ล่าสุดที่ไม่สบายบ้านหมุน
อืม
ก็ต้องปักเข็มให้น้ำเกลือก็ได้นี่
อันนั้นมันจำเป็นไงฮะมันแบบเหมือนเราแบบ
เราจะตายแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วอ่าใช่
อ๋อแต่ว่านี่คือถ่ายกันตอนกลางคืนนะคะพรุ่งนี้เช้าค่ะชมพู่ได้จองฉีดวิตามินไว้ให้ที่บ้านก็คือมูลค่ามันค่อนข้างสูงอ่ะก็
บอกคุณบอยว่าเรามีลูกมีเต้าแล้วนะเราลูกสองแล้วนะเนี่ยเราจะมากลัวเข็มไม่ได้เราต้องฉีดวิตามินเพื่อเพิ่มภูมิให้กับร่างกาย
ถ้ามันฉีดแบบฉีดฉีดแบบปึ๊ดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยมันโอเคไงแต่เนี้ยถ้าแต่แบบมันเข็มคาอยู่อะ
แล้วเขาก็ค่อยๆปล่อยวิตามินมาแล้วเตรียมความพร้อมแค่ไหนคะ
นั่นแหละ ไม่ไม่ไม่พร้อมสักนิดไม่พร้อมสักนิดไม่พร้อมสักนิด
<laughs> แล้วทำไมครั้งนี้ถึงตัดสินใจอ่ะให้ก็ได้รับก็ได้ ด้วยความเป็นคุณพ่อเหรอ
อืมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
เพิ่มภูมิช่วงนี้โควิดมันอันตราย
ใช่แล้วเดี๋ยวใช่แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็มีฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
เราคิดว่าพรุ่งนี้ไปจะแบบเป็นลมไหมเดี๋ยวจะให้ทำคนแรกเลย
ไม่เป็นลมนะครับไม่รู้ดิ
จะทำคนถอยไม่ได้แล้วนะเพราะว่าจองพยาบาลจองห้องมาแล้วด้วยถอนตัวไม่ได้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูว่า สภาพตั้งแต่ขับรถมือไม้สั่นหรือเปล่า
ไม่หรอกฮะ
แล้วเข้าไปฉีดแล้วเป็นยังไงเออเข้มแข็งแล้ว สู้ๆและมีกลัวอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกคุณผู้ชม
กลัวอะไร
เมียกลัวไหม
กลัว
เมียไม่กลัวเลยเหรอ
อืม
สู้ยับเลยเหรอ
อืม กลัวทำไมอะเมียไม่ไม่ดุนี่ ชื่อหมา
สู้ๆนะคะนี่ถ่ายตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะนอนพักผ่อนกันละเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้ไม่ได้ไปลูกไม่ได้ไปเดี๋ยวปล่อยคุณบอยไปกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเดี๋ยวมาดูอาการกันว่าเป็นยังไงบ้าง สู้นะคะ มาหอมเม้งหอมเม้งอ่ะ อืมไปนอนหนุนหมาก่อนนะ ไม่ได้สระผมหรอวันนี้โอเคสู้ๆไหม ไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอก โอเค <laughs> Tara ครับ วันนี้คุณพ่อจะไปฉีดยาด้วยแหละ
อ่า
อ๋อคุณพ่อจะไปฉีดยา Tara ก็โดนฉีดยามาใช่ไหม
อ่า
Tara โดนฉีดตรงไหนมา
อ่า
ใครแล้วฉีดตรงไหน
อ่า
คุณหมอฉีดตรงขาใช่ปะ Tara กลัวไหม
อืม
กลัวป่ะ
อ่า
กลัวหมอป่ะ
มา
หมอไม่กลัวหรอกเนาะแต่คุณพ่อ กลัวเข็ม
ว ป้า
พ่อเราอะ กลัวเข็มฉีดยา
ห้า
ใช่แล้ววันนี้คุณพ่อต้องไปฉีดวิตามินด้วย
ห้า
Tara ว่าพ่อจะเป็นยังไงมั่ง พ่อจะกลัวไหม
อืม
แล้ว Tara ไม่ได้ไปด้วย
อ่า
Tara ไปด้วยป่ะ
ไป
ไปเหรอแล้วเขาบอกให้ฉีดยา Tara เอาไหม
ห้า
Tara เอา Tara ไม่กลัวเลย Tara หล่อไหม
อ่า
หล่อโอ้ Tara หล่อเหรอแล้วแม่สวยไหม แม่
อืม
โอ้ <laughs> เป็นกำลังใจให้คุณพ่อหน่อย love love ให้คุณพ่อก่อนเร็ว love love นะคุณพ่อสู้ๆนะยิ้มหวานให้พ่อก่อน นี่ Tara เก่ง Tara ไม่กลัวแล้วนะคะวันนี้คุณพ่อกำลังเตรียมตัวอยู่แล้วก็จะไปฉีดยาแล้วเดี๋ยวเก็บภาพไปดูว่าเป็นยังไง
ไปไหนคะคุณบอย
ไปฉีดวัคซีนให้น้ำเกลือพี่
น้ำเกลือหรืออะไรหรือวิตามิน
วิตามินนะ กลัวบอกตรง แล้วยิ่งแบบรู้ว่าจะให้ตรงเนี้ยแม่งอยากจะเลี้ยวรถกลับเลยอะตอนนี้
อ่าแล้วเมื่อแล้วคราวที่แล้วไม่ได้ ได้รับเหรอ
ไม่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 ได้
ครั้งที่แล้วกลัว
ครั้งนี้ก็กลัว
โถน่าสงสารสัตว์ทั้งตัวกลัวเข็มอะ
กลัวกลัวจริงนะ
เนี่ย
มีตรงไหนที่แบบ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
อืมแบบ
มีมีที่ไม่เจ็บเลยเดี๋ยวพี่ทำให้
วิตามินซีให้ข้อพับจะได้ไม่ปวดเท่าไหร่ถ้าให้หลังให้มันบางจะปวด
มีแบบมีแบบยานอนหลับหลับหลับไปเลยไหม
ให้กินยาแก้ง่วงไหม ยาแบบคลายเครียด หมดสต็อก
แป๊บเดียว จิ้มเข็มแป๊บเดียว
ในช่วงนี้
คนแรกเลยค่ะ
โอเคเลยค่ะนั่งตรงนี้เลยค่ะ
อ่า
เจ็บไหมเจ็บ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บจริงๆ เจ็บแค่ตอนครั้งแรกในการจับแล้วแต่เข้าไปแล้วเราเปลี่ยนเป็นเข็มพลาสติกให้นะคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ดูสีหน้าคุณบอยนะคะ ตอนนี้คือแบบเครียดมาก
ว่าเหงื่อแตก
มันพอมันตรงนี้มันแบบ
ตรงเนี้ยไม่เจ็บ แต่ตรงเนี้ยเจ็บ
นี่แค่เห็นอุปกรณ์
มีค่ะคุณแม่ค่ะ
อ่ะให้ทำลูกบอลเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ผมมากลัวจริงๆผมไม่เคยให้บริจาคเลือดเลย
แต่ดูกลัวนะ
กลัวจริง
งั้นยังไม่ทำก็ได้ค่ะ ลองรัดแขนก่อน เนาะ ถ้าจะทำเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึง
โอเคเดี๋ยวพี่ยุพาเดี๋ยวนั่งพิงหลังให้อันนี้ทีนึงความดันความดันขึ้นนะคะ
อ๋อ
ผมมาสองสามรอบแล้ว
หลับตาก็ได้ค่ะแป๊บเดียวเสร็จเชื่อหนู
เอาเลยครับ
จะถ่ายเราออกนะคะ
ได้แล้ว
ๆอ่ะเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำน้ำหวานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีเป็นลมเนาะ
เริ่มเลยนะคะเดี๋ยวขอ
น้ำแดงอันนี้คือน้ำพันนะคะเปรี้ยวๆ
ใช่ค่ะน้ำพันที่นี่อร่อยมากเลย
ม เรียบร้อยแล้วค่ะ
เคยทานแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วข้างในเป็นแค่เข็มพลาสติกนะคะ
ขอเลยแบบปิดปิดไปเลยได้ค่ะ
เดี๋ยวปิดให้
ได้เดี๋ยวปิดให้ เรียบร้อยแล้วค่ะนิดเดียวเองเนาะ
อันนี้จะเป็นวิตามินซีเข้มข้นผม
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาผ้าห่มปิดให้ดีกว่า
ได้ไหมต้องมีสายซ่อมไหม
คือถ้าไม่ใส่หน้ากากเนี่ยคงจะเห็นน้ำตาเล็ดจริงๆนะเนี่ย
มันไหลให้น้ำตาล
One hour later.
เรียบร้อยหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยจริงๆ จะบอกให้
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆแต่กดไว้ให้ก่อน
เอ็กซ์ไซส์แขนได้เลยค่ะ
มือมันเย็นเจี๊ยบเลย
ถอดเข็มแล้วเดินได้เลย
เป็นไงบ้างครับนาย
ธรรมดา ได้ข่าวว่าทุรนทุราย
<laughs> ชี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาดูห้องอื่นได้ โอเคอยู่ใช่ไหมครับ
โอเคอยู่ครับ
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บผมฉีดยาก่อน
ไม่กล้ามองเลยเนี่ยตัวเองฉีดแล้วแล้วมาแอคได้ โอเคเดี๋ยวไปดูพ่อต่อ ครับ โอเค เสร็จแล้วพ่อเป็นไงบ้างครับ
สบายดี
สบายนะครับ
โอเคมาก
<laughs> ขอไม่พอสบายกันหมดเลย
สบายมาก
อ่ะคราวนี้มาดูคุณแม่ต่อ แม่เป็นไงบ้างครับ
เออสบายดี
สบายทุกคนเลย
แล้วบอยเป็นยังไง
<laughs> ก็ดีครับ
ก็ดีใช่ไหมหายกลัวเข็มหรือยัง
ไม่ไม่หายครับ
ทำไมล่ะ
แต่พอฉีดแล้วก็มีความรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย
เออ
ถามห้องถามทุกคนบอกสบายดี สบายดีตรงไหน
<laughs>
<laughs> โอเค โอเคไม่ที่สบายดีเนาะ
สบายดี
ทุกคนสบายดีหมดเลย
ใช่
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับที่พี่พู่ส่งพวกเรานะครับมารับวิตามินซี booster นะครับที่เมอร์ดีสแห่งนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อที่เมอร์ดีสมาได้เลยนะครับที่อยู่บริเวณพระรามสามถนนนางลิ้นจี่สนใจรายละเอียดก็ติดต่อได้ตามที่อยู่และเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ
ผ่านด่านแล้ว ก็รับกลับบ้านโดยปลอดภัยค่ะ
ในหัวใจจะตายเห็นไหม ไปดูสิไปดูย้อนภาพนี่เป็นยังไง พ่อกลับมาแล้วจะฉีดยา Tara Tara โดนฉีดยามาก่อนหน้านี้ใช่ไหม Tara โดนฉีดตรงไหนมา
อืม
ตรงไหนตรงขาไม่ใช่เหรอขาป่ะ
อืม อืม
ฉีดได้ตรงไหน
เออ
อืม
แล้ว Tara ไม่กลัวใช่ไหม
อืม
ไม่กลัวเนาะ ให้ไปอีกไปไหม
อืม
ไปไหม
อืมบาย
ไปให้หมอจะให้ฉีดยาอีกเอาไหม
น่า
เอา
เอา
ไปอีกไปไหมคะ
ไม่ไป
ให้ฉีดยาอีกเอาไหม
ไม่เอา
<laughs> ก็ผ่านมาได้แล้วนี่
ใช่เมื่อตอนที่ฉีดอยู่อะแม่บอกว่า Tara จะเก่งกว่าอีก
เออ
ใช่ไหมลูกอ่ะ Tara มาครับพ่อ
Tara เก่งกว่าใช่ไหม
Tara เก่งไหม เยี่ยมไหม
เยี่ยมไหม Tara หล่อไหม
เออ
<laughs> เก่งมากค่ะทำเพื่อลูกเพื่อเมียเนาะ
จ้า
แข็งแรงแล้ว
จ้า
ไปคนที่สามต่อเลย
พอก่อน
<laughs> อ่ะ bye bye คุณผู้ชมสิ
อ่ะ Tara บ๊ายบายดิ
อ่ะ Tara Tara นั่งนั่งกับพ่อ
อ่ะ Tara บ๊ายบายดิครับบ๊ายบาย
พ่อผ่านด่านแล้วพ่อไปฉีดวัคซีนมาแล้วเรียบร้อยคราวหน้าเราจะไปทำอะไรกันอีกต้องติดตามนะคะ
จะ ทาจุ๊บจุ๊บดิลูกหนูง่วงใช่ไหมจุ๊บจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ง่วงแล้ว Tara ง่วงจุ๊บจุ๊บ love love
บ๊ายบาย
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานสิ
ไม่เราอะยิ้มหวาน
บ๊ายบาย
bye bye รักพ่อทำไงรักพ่อจับแก้มยังไง
รักรักพ่อปะ
จับแก้มไงรักแม่จับแก้มไง
รัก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 พ่อปะ
มาจับแก้มทำยังไง สองมือดิมือนี้ด้วยดิ ไม่ต้องบีบหน้าอ๋ออ๋ออ๋อ
จัดการเลย
อ๋ออ๋อไม่ต้องบีบหน้าลูกโอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ติดตามด้วยนะคะ <laughs> ไม่หัวอย่างนี้ อืม